สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขปัญหานะครับ มีส่วนของเนื้อหานะครับมาปรากฏที่หน้าสารบัญ ยกตัวอย่างเอกสารฉบับนี้นะครับ ที่หน้าสารบัญจะมีเนื้อหานะครับ ส่วนที่เราไม่ต้องการมาปรากฏที่หน้าสารบัญด้วยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานี้ก็คือนะครับ ให้ไปในส่วนเนื้อหานะครับ ที่ไม่ต้องการให้มาปรากฏที่หน้าสารบัญส่วนนี้นะครับ เมื่อมาเจอส่วนเนื้อหาที่ไม่ต้องการให้ปรากฏที่หน้าสารบัญเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าให้ทำการคลุมดำนะครับ แล้วเลือกสไตล์นะครับ ให้เป็น iThesis Style Normal นะครับ เมื่อเลือกสไตล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ กด Bookmark เพื่ออัปเดตไปยังหน้าสารบัญของเรานะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบที่หน้าสารบัญได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เนื้อหานะครับที่เคยเกินมานะครับ ได้หายไปจากหน้าสารบัญเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหานะครับ มีส่วนของเนื้อหานะครับ มาปรากฏที่หน้าสารบัญได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนะครับ bookmark แล้วก็อย่าลืม Save to Cloud ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ